โลกผีคืนนี้ เสนอเรื่อง แท็กซี่วิญญาณหลอน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณนพนนท์ เป็นเรื่องที่คุณนพนนท์ได้ฟังมาจากพี่คนขับแท็กซี่อีกทีหนึ่ง โดยพี่คนขับแท็กซี่คนนั้นเล่าว่า โดยปกติผมก็ขับแท็กซี่ทั่วไป แบ่งเป็นกะกับเพื่อน ซึ่งผมจะได้เป็นกะเช้าประจำ และเพื่อนจะขับกะกลางคืนสลับกัน ก็ขับมาปกติเป็นปีแล้ว จนมาถึงวันหนึ่ง เพื่อนผมบอกว่าขอแลกกะกัน ขอสลับมาขับตอนเช้า1วัน เพราะตอนกลางคืนจะขับกลับบ้านต่างจังหวัด ผมก็ไม่มีปัญหาไม่เป็นไร ครั้งนั้นเป็นครั้งแรก ที่ผมขับรถกลางคืน ก็วิ่งรถเปล่าไปเรื่อยๆ ช่วงนั้นประมาณ3 ทุ่ม ไปจนถึงวัดชื่อดัง แถวแยกแจ้งวัฒนะ มีผู้โดยสารผู้หญิงคนหนึ่งมาโบกรถที่บริเวณหน้าวัด ผมก็จอดรถเปิดหน้าต่าง ผู้หญิงคนนั้นก็ถามว่า นั่งไปสำโรงไปไหมคะ ผมก็ตกลงรับขึ้นรถมา หลังจากที่ได้ยินเสียงปิดประตู ผมก็ออกรถทันที และก็ขึ้นทางด่วนวิ่งไปตามทางปกติ จนผมมองกระจกหลังพบว่ามีผู้ชายอีกคนใส่แว่นใส่เสื้อเชิ้ตขาว นั่งอยู่ด้วย ผมก็แปลกใจขึ้นว่า ขึ้นมาตอนไหน สงสัยไม่ทันสังเกต และเวลาที่นั่งไปเขาทั้งสองคนก็ไม่ได้พูดอะไรกันเลย ผมก็คิดว่าพวกเขา คงกำลังเศร้าใจกันอยู่มั้ง คงกลับมาจากงานศพเพราะเห็นว่าใส่ชุดขาวดำกันทั้งคู่ ขับไปจนถึงหน้าหมู่บ้าน ผมก็แลกบัตรกับรปภ. แต่รปภ.ก็ทำหน้างงๆ และก็ถามว่าจะไปบ้านเลขที่เท่าไหร่ ผู้โดยสารผู้หญิงตอบว่าเลขที่ 48 ผมก็บอกรปภ.ไป รปภ.ก็รับบัตรไปแบบงงๆ จากนั้นก็ขับรถไปส่งผู้หญิงหน้าบ้าน แต่กลับมีผู้หญิงลงไปแค่คนเดียว ผมก็เลยคิดว่าผู้ชายคนนั้นคงมาส่งแฟนละมั้ง และผมก็หันไปถามเขาว่าไปไหนต่อครับ เขาก็ชี้ไปข้างหน้า พอผมวนรถกลับ มองกระจกหลังอีกทีปรากฏว่าเขาหายไปแล้ว ตอนนั้นเย็นวูบไปหมดทั้งตัวเลยครับ ผมรีบวนรถกลับมาที่หน้าบ้านของผู้หญิง เห็นผู้หญิงยังคงยืนอยู่ข้างในบ้าน ผมถามว่าเมื่อกี้มีผู้ชายนั่งรถมาด้วยหรือเปล่า แต่ผู้หญิงบอกว่าเขามาคนเดียว ผมจึงอธิบายลักษณะของผู้ชายคนนั้น ผู้หญิงได้ฟังถึงกับร้องไห้ออกมา และบอกว่าคือแฟนเขาที่เพิ่งเสียไป เพิ่งเผาศพมานี่แหละ ผมก็มึนเลยครับ เจอเรื่องแบบนี้ ผู้หญิงคนนั้นกลับขอร้องให้ผม และยื่นให้ผมอีก200วานให้ผมกลับไปส่งผู้ชายคนนั้นกลับวัดด้วย ผมก็คิดในใจ เอาก็เอาวะ วิ่งรถเปล่า200ไปก็ไป พอขับรถออกหน้าหมู่บ้าน ผมก็ต้องแลกบัตรกับรปภ.หมู่บ้าน แต่รปภ.กลับไม่อยู่ ผมรออยู่อย่างนั้นประมาณ5นาทีได้ ก็ยังไม่มา ผมเลยตัดสินใจขับไปก่อน และกะว่าคงจะผ่านมาแลกบัตรคืนในวันรุ่งขึ้น สุดท้ายผมก็ขับรถมาจนถึงหน้าวัดเดิม และพูดว่าผมมาส่งแล้วนะ ไม่ต้องมาให้ผมเห็นหรืออะไรทั้งนั้น จากนั้นผมก็ขับรถออกมา แต่ตาผมก็เหลือบไปมองกระจกหลัง เห็นผู้ชายคนนั้นโบกมือให้ผม ผมนี่ขนลุกเลย วันต่อมาผมก็กลับมาวิ่งรถกะเช้าเหมือนเดิม ขับไปได้สักพักก็นึกได้ว่าผมลืมแลกบัตรกับรปภ.ที่หมู่บ้านนั้น ผมก็ต้องวิ่งรถไปสำโรงอีกครั้งเพื่อแลกบัตรคืน พอไปถึงหน้าหมู่บ้าน ผมก็เจอรปภ.คนเดิม ผมก็ถามว่าเมื่อคืนหายไปไหนจะแลกบัตรคืน รปภ.คนนั้นจำผมได้ ก็ทำหน้าเจือนๆและถามผมกลับว่าเมื่อคืนพี่มาส่งใครบ้านไหนนะ ผมก็ตอบไปว่าก็มาส่งผู้โดยสารผู้หญิงบ้านเลขที่ 48 ไง รปภ.บอกผมด้วยเสียงสั่นๆว่าเมื่อคืนพี่ขับรถเปล่ามาไม่มีผู้โดยสารนั่งมาเลย และบ้านเลขที่ 48 ก็ปิดร้างไว้มานานแล้วนะครับพี่ ผมไม่เชื่อรีบขับเข้าไปที่บ้านนั้นทันที และสิ่งที่ผมเห็นก็คือบ้านนั้นเป็นบ้านเก่ามีหญ้าขึ้นรก จนไม่น่าจะมีคนอยู่ และพอผมเปิดไปดูกระเป๋าตังค์ก็เห็นใบไม้แห้ง2ใบ ผมนี่ขนลุกขึ้นมาจากท้ายทอยเลยครับ จากนั้นมาหลายเดือน ผมก็เล่าเรื่องนี้กัน ในหมู่บ้านนี้ ที่เพื่อนผมขับแท็กซี่อยู่ และก็รู้ว่าไม่ใช่ผมแค่คนเดียว ที่เคยรับผู้หญิงคนนี้ไปส่งบ้านหลังนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด